สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของทัพนักตบหนุ่มไทยของเรากันอีกแล้วครับ แน่นอนว่าเมื่อวานหนุ่มไทยของเราก็สามารถโชว์ฟอร์ม โชว์ระบบทีมสุดปังชนะอิรักไป สามต่อหนึ่ง เซตครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสามารถเอาชนะอิรักได้ คะแนนอันดับโลกของไทยก็ได้บวกเพิ่มเยอะพอสมควรเลยครับ บวกไป หกจุดสามหนึ่ง แต้ม ตอนนี้หนุ่มไทยของเราอยู่ที่อันดับ ห้าสิบหก ของโลก มีคะแนน ห้าสิบแปด คะแนนครับ ดังนั้นก็เท่ากับว่าเป็นทางการแล้วครับ ที่หนุ่มไทยของเราสามารถผงาดอันดับโลกก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกครั้ง โดยนำเวียดนามไปหนึ่งอันดับครับ ตอนนี้เวียดนามอยู่อันดับที่ ห้าสิบเจ็ด ในขณะที่หนุ่มไทยของเราอยู่อันดับที่ ห้าสิบหก ถือว่าเป็นอันดับโลกที่ดีที่สุดในอาเซียนในขณะนี้ครับ สุดยอดสุดปังนะครับ หนุ่มไทยของเราตอนนี้อันดับโลกครองเจ้าอาเซียนอีกแล้ว สู้ต่อไปพัฒนาต่อไปนะครับหนุ่มๆ ทำผลงานกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับ สู้ต่อพัฒนาต่อไปครับ